โอเคทุกคน เดี๋ยววันนี้พี่จะมาขายปลา แล้วก็มีปลาที่พี่อาร์ให้มาด้วยนะคะ ขายทั้งหมดเลยนะ น่าจะมีแค่นี้แหละ ขายเลยละกัน กดอันที่สองนะคะทุกคน ขายแล้วดีกว่า ปึ๊บ 6,700 อ๋อ ยังปลาตัวที่มันเละๆยังไม่ได้ขาย พี่อาร์มให้ ขายปลาทั้งหมดในคลังของฉัน <gasps> ตัวนี้ 14,000 อันนี้ก็พี่อาร์มให้นะ สองตัวนี้ก็ให้ ว้าว ครบแล้วอ่ะ ฮะ รู้เหรอ ให้ฉันสอนทำ ซ้ายหรือขวาก่อน มันเป็นเขาวงกตเอาแย่ละ มี43โอ้โห รวย อุ๊ย ขอบคุณค่ะ ว่าจะไปเอนชานอยู่พอดี อันนี้พี่โซยูระให้นะคะ อันนี้พี่อาร์มให้ เป็นแบบไหนไม่รู้ เฮ้ย แบบอะไรอะ คืออะไรอะทุกคน อันนี้น่าจะดีกว่าทุกคน เดี๋ยวพี่ไปดูก่อนว่า พระธาตุที่สูงส่ง อันเนี้ย มันดีไหม แต่ว่ามันแตกต่างจากเพื่อนมากเลยนะทุกคน แล้วอันเนี้ย เฮ้ย พี่โซยุระก็มี พี่นิดอะ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนละกัน หาน้ำวนกัน ปาพี่โซยุระ ทำเบ็ด Rod of the Deep ไหมเนาะ ทำค่ะ เรือลำบักไงผู้โดยสารที่ท่านเรียกเชิญนะ ตกปลาตรงนี้ข้างในก็ได้แล้วเนี่ย อย่างกับเล่นบ็อกฟุต <laughs> ตกเรืออย่างนี้ เห็นน้ำวนบอกด้วย เอาคนนั้นก็ตก คิดว่าน้ำวนไม่น่าอยู่ตรงนี้หรอก น้ำวนน่าจะอยู่ตรง แถวแถวไม้วิเนียมั้ง แล้วก็เอา ประตูซุ้มประตู กลับไปอ่าวรุส ชอบเรียกสั้นๆว่าอ่าวรุส โอ้ my god ก็ยังไม่เจอนะย้ายเซิร์ฟดีไหม?